มันก็ดีนะที่ได้คบกัน แต่ว่าผมไม่รู้อะไรเลยเนี่ยสิ หลังจากวันนั้นพวกเราก็มาโรงเรียนด้วยกันทุกวัน ไงฮิคาวะ ที่จริงแล้วตอนนี้ผมโคตรอยากจะคุยกับเธอเลย วันนี้หนาวนะ ว่าไหม แย่ละ ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยสิ อย่างน้อยก็ตอบกลับมาหน่อยเถอะ
อืม หนาวสิ ตอนนี้อุณหภูมิร่างกายของฉันคือ36องศา เพราะงั้นก็เลยรู้สึกหนาวมาก
หะ งั้นเหรอ มือเธอ ขอจับหน่อยได้ไหม
อืม เอาสิ
ว่าแต่มือของเธอเย็นจริงๆนะเนี่ย รู้สึกได้ถึงความเย็นจากมือเธอเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ว่า ตอนนี้อุณหภูมิร่างกายของฉันน่าจะสัก37องศาได้มั้ง มันทำให้ใจเราอบอุ่นดีแฮะ จู่ๆก็คิดเรื่องไม่เป็นเรื่องระหว่างจับมือเธอเฉยเลย เฮ้ยหนาวชะมัด พอแล้วล่ะ ฉันนึกว่าเธอแค่ตอบไปงั้นๆน่ะ แต่มันก็เย็นจริงๆอย่างที่เธอพูดนั่นแหละ เดี๋ยวสิ ตอนแรกไม่ได้อยากจะทำแบบนี้สักหน่อย คิดเขาว่า
เอ๊ะ ทันนากะ มืออุ่นมากเลยนะ
เออ